ผู้ชมนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ศาลแม่นี่ศรีอีสานนะครับหลังจากที่อาจารย์สมจิตนะครับท่านมาเอา เลขที่นี่นะครับมาเอาเลข เมื่อ อ่า งวดที่ผ่านมานะครับศูนย์เจ็ดนะครับเต็มเต็มเลยอาจารย์สมจิตได้ศูนย์เจ็ดเต็มเต็มวันนี้ก็เลยเอาคันห้าคันแปดนะครับมาแก้บนแล้วก็มาขอแม่อีกอาจารย์สมจิตมาสองครั้งเข้าทั้งสองครั้งเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้ มาหาอาจารย์สมจิตแล้วก็จะมาขอเลขอีกนะครับวันนี้เลขเพิ่งออกอาจารย์ก็จะมาเอาขันห้ากันเป็ดเดี๋ยวเรามาดูอาจารย์สมจิตกันนะครับ อาจารย์สมจิตมาซื้อพวงมาลัยแล้วก็สวัสดีครับอาจารย์สมจิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวครับวันนี้อาจารย์มาทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ถวายพวงมาลัยกับ
เอาทูบก็ได้ครับ
อ่าขันห้า เนื่องจากงวดที่แล้วได้มามาเอาไปก็ได้ศูนย์เจ็ดไป
ครับ
<laughs> แต่งวดนี้ก็จะมาขอ อ่าอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับเป็นครั้งที่สามมาชุดนี้เป็นครั้งที่สามอีกท่านนึงนะครับใส่เกียรติ
อืม ครั้งที่สามอ๋อ
ครับครั้งที่สาม
ครั้งที่สองเข้าทั้งสองงวดเลย
อ่าสองงวดเลย ใส่อีกพวกหนึ่ง
อ๋อ ตามอาจารย์สมจิตนะครับคุณผู้ชม
สาธุวันนี้จะได้มาอีกอ่ามาหา อ่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็เป็นครั้งที่สาม เมื่อปีสามห้าก็มาครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองก็ปีหกหก อ่าก็มาอีกปีนี้ก็เป็นปีหกหก ก็มาขอโชคขอลาภแผ่บารมีเผื่อ อ่า คนทั้งหลายจะได้มากราบไหว้บูชาก็ขอให้แม่นๆนะงวดที่สามนี้ให้ตรงๆสามตัวเลยให้ได้สามตัวตรงๆเลย ก็ขอให้อ่า จับอันไหนก็ขอให้เลขนั้นออกตอนนี้ก็ได้มานำดอกไม้ธูปเทียนและก็ขันห้ามาถวายเหมือนเดิมมาขอเหมือนเดิมก็ขอให้ วันนี้ก็ขอให้จับได้รางวัลที่หนึ่งสามตัวสาธุ สาธุ
ครับอาจารย์สมจิตมาสองครั้งนะครับได้สองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ
จะถวาย ถวายพวงมาลัยนี้ก็เป็นขันห้า ขันห้าดอกลำดวนอย่างดีเลย
โอ้
ดอก
โอ้เป็นดอกลำดวนไหมอาจารย์โอ้ ขันห้าดอกลำดวน
ดีห้าสวย
อ๋อ เอาขันห้าดอกลำดวนนะครับเพราะว่าศรีสะเกษนะ เป็นดินแดนของดอกลำดวนนะครับ อืมสาธุสาธุ
ถวาย พวงมาลัย โค้งสุดท้าย บวง นี้ก็จะได้ขอโชคขอลาภเนาะ อ่าอันนี้ก็จะได้ขอโชคขอลาภเนื่องจาก ถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ ดอกลำดวน นะครับดอกลำดวน ก็จะขอเสี่ยงโชคก็ขอให้บุญญาบารมี อ่าให้ล้วงเลขที่ถูกเลขที่ไม่ถูกก็อย่าให้เจอขอให้เจอแต่เลขอันไหนถูกก็ขอให้ขึ้นมาสาธุ
สอง
ครับสองครับเลขสอง
สองเลขสอง
ครับเลขสองครับ
เลขสอง
ครับ
มาเลยครับเลขสอง
สองสองจ้า
อ่า
สอง
มีสองอีกแล้วอ่า
โอ้โห
เบิ้ลเบิ้ลมาแล้ว
เลขสองมาแล้ว
อ่า อ่า
สองสองหนึ่ง
หนึ่ง
ครับเนี่ยนะโอ้เลข
สองสอง
สองสอง
สวย
หนึ่ง
หนึ่งนะ
เลขสวย
สอง
ครับสอง
ครับ
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่ง
เลขสวยครับ
สองเจ็ดก็ได้นะอาจารย์นะ
ครับได้
สองสองหนึ่งครับ
อ่าสวยสวยครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
โอ้สองสองหนึ่งนะจำง่ายนะไม่ต้องเขียน
ครับ อ่าตัวนี้จับสองตัว
เอาสองตัวด้วยนะครับ
เป็นหก
หกนะครับคุณผู้ชมเป็นหกจาน
ครับเป็นหก ครับเป็นหก
หกนะครับ
อ่าตัวเต็งซะด้วยอีกแล้วอ่ะ
หกอ่า
ตัวเต็ง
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 อาจารย์บอกว่าตัวเต็ง
อีกแล้วเออตัวเต็งอีกแล้ว
หก
อ่านะ นั่นตัวเต็งอีกแล้ว
หกสี่
ครับ
สี่
ตัวเต็งของอาจารย์
ครับอ่า
หก
หกสี่
เต็มเต็มครับ
สี่
นะคะ
เนี่ยนะ
นะครับหกสี่
หกสี่
ครับอ่า
ล่างหกสี่
กับเก้าตัวเดียว
มาตามสูตรเลย
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
มาตามสูตรเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับตามสูตรครับเลขล่างในงวดนี้
ตามสูตร
หกสี่เลข
ครับสวย
สองสอง
สองตัว
ก็อย่าลืมอย่าลืมซื้อบนด้วยนะ
สองสองหนึ่งกับ หกสี่
ครับนั่นนะเลขต้องมีบนมีล่าง
อ๋อ
ก็สลับสับเปลี่ยนกันซื้อไปครับนั่นนะที่แรกก็สองสองหนึ่งเอามารวมกันอาจจะ
ครับ
นั่นนะได้นะครับนั่นนะ
จ้ะ
ครับได้ครับสวยเลขสวยครับงวดนี้สวยจริงๆเลย
ครับแล้วงวด
ตามเป้าครับตามเป้าเลย
ตามเป้าโอ
ครับตาม้ ครับก็ ที่เข้าในนิมิตในเลขคำนวณเลย เลขอ่าหนึ่งสอง สี่หกอยู่ในเลขคำนวณเลยครับ ครับงวดนี้น่าจะมาอีกน่าจะมา ครับขอให้ถูกนะงวดนี้ครับขอให้ถูก
ครับอาจารย์มาที่นี่กี่ครั้งแล้วนะ
มาครั้งที่สามครับนี่มาครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับครั้งที่สามครั้งแรกก็เมื่อปีสามห้า ครับครั้งแรกที่นี่แกเสียใหม่ๆ ได้สักอาทิตย์กว่าๆ ครับได้เสียอาทิตย์กว่าๆก็มาครั้งที่สองก็งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ได้มาจับก็ได้อ่าเจ็ดศูนย์ก็ห้าศูนย์เจ็ด ครับห้าศูนย์เจ็ด ก็จับอย่างนี้จับยังไงยังไงล้วงมาก็ได้แต่ตัวเก่าก็เลยวางไว้จับอีกก็ได้ตัวเก่าก็เลยวางไว้ทีนี้ตัดสินใจได้ตัวไหนก็ขอครั้งที่สาม
ครับ
เลยจับมาก็ตัวเก่าอีก
ตัวเดิมอีก
ได้ครับก็ได้ห้าศูนย์เจ็ด ครับได้ห้าศูนย์เจ็ดก็ศูนย์เจ็ดครับได้ศูนย์เจ็ดก็ กระถูกกันหลายคนครับทั่ว
เห็นว่าเห็นว่าถูกทั่วเลย
ครับทั่วกันครับถูกทั่วกันครับก็แบ่งปันกันแต่งวดนี้ก็น่าจะ <laughs> ก็ขอให้ถูกอีกครับงวดนี้ขอให้มาอีก ครับงวดนี้ครับ
ตอนนั้นอาจารย์เป็นพระไหมตอนมา
อ่าปีสามสามห้าผมเป็นพระอยู่อยู่วัดหนองนางหลง
โอ
วัด้ไม่ใช่วัดหนังเอ่อวัดบ้านหนองอีหลงแต่ชื่อวัดนั่นคือชื่อผมคือวัดจิตวราราม ครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อว่าหมู่บ้าน
อืม
อ่านางหลงแต่ก่อนมันชื่ออีหลงเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นนางหลงครับแต่ชื่อวัดเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว ช่วงที่ผมอยู่นะผมตั้งชื่อผมเองจิตวราราม
อืม จิตเป็นชื่ออาจารย์เลย
ครับชื่อจริงเลย
สมจิต
ครับนั่นนะจิตวราราม
อืม
ก็อยู่ตำบลโนนคูนสมัยก่อนก็มาทางนี้นะครับ เลี้ยวมาทางนี้มานี่ครับแต่ก่อน
จังหวัดอุบลศรีสะเกษค่ะ
ครับก็แต่ก่อนไม่ไม่มีอย่างนี้นะแต่ตำแต่ก่อนก็มีเพิงเล็กๆอยู่นะก็มี
ศาลเล็กๆใช่ไหมคะ
ศาลเล็กๆก็รอยขวดรอยน้ำรอยอะไรเต็มไปหมดละแต่ก่อนยังไม่เก็บเพราะ
ค่ะ
ใหม่ๆแค่อาทิตย์กว่าๆเองผมมา
อาทิตย์กว่าๆ
ครับอาทิตย์กว่า
วันที่แม่เสียอาทิตย์กว่าๆอาจารย์ก็มา
ครับอาทิตย์กว่าๆครับมา
ก็มาเอาเลขเลย
ครับมาเอาเลข พวกนั้นรู้สึกว่าจะถูกอยู่ครับจะถูกสองตัว
ตอนนั้นได้ อืม
ครับถูกสองตัวงวดนั้น ก็บ้านนี่นะบ้านที่ว่าเราจะไปนี่แหละ บ้านน้องนางหลงนี่นะก็มากันมาที่นี่นะ มานั่งเอามาทำพิธีเอาก็ได้ครับมาทำคืนหนึ่งเต็มๆเลยมานั่งเอาช่วงนั้นไม่มีศาลไม่มีอะไร
อืม
ก็มันทำสมาธิมาผ้าขาวมาปูมาขอก็เลขขึ้นก็เห็นก็เห็นถูกช่วงนั้นถูก
ค่ะ
อ่าสองตัว
ค่ะ
งวดไปแล้วก็สองตัว งวดนี้ไม่รู้จะสองตัวหรือสามตัว
ส่วนใหญ่ท่านจะให้สองตัว
ก็ ครับก็มาสองเที่ยวแล้วถูกไปสองตัวสองตัวตลอดเลย ครับนั่นแหละ
ตอนที่อาจารย์มาใหม่ๆตอนที่แม่เสียใหม่ๆมาเอาเลขมาเอา ตัวเลขนี้มีเสียงอะไรบ้างคะอาจารย์ตอนที่มาใหม่ๆเลย
มันก็ มันก็มีบ้างก็ก็วังเวงครับแต่ก่อนมันรถมันไม่วิ่งอย่างนี้มันมีเลนเดียวแต่ก่อนนะผมจำไม่ได้ครับจำไม่ได้
มีเลนเดียว
พอ โอ้ไม่มีใครอ่ะก่อนไม่มีใคร
ไม่มีใคร
ครับไม่มีใครมันเป็นทุ่งนาทุ่งนาทุ่งไร่แต่มีมีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นแต่ก่อน
รกไหมคะรก
อ่ารกครับรกแต่ก่อนรกมันเป็นป่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรป่าละเมาะ
โอ้
ป่าละเมาะเนี่ยเหมือนกับอย่างนู้นน่ะนะอย่างนั้น
โอ้
อื
ครับอย่างนั้นน่ะ
ม
ก็มีรอยรถที่มันเกี่ยวลงมาเนี่ยก็เห็นหมดอะแต่ก่อน
เห็นเห็นร่องรอยอยู่เลยตอนนั้น
ครับเห็นยังยังเห็นร่องรอยขวดนมขวดน้ำอะไรมีมีหมดเห็นหมดทุกอย่างแต่ก่อน
ครับแต่ก่อนอาจารย์ที่ชอบเสียงเพลงแม่นี่ด้วยเนาะ
ครับเออสมัยก่อนก็กำลังดังเนาะอะไรนะน้ำตาหล่นบนที่นอนนั่นน่ะครับ
กำลังชอบเลย อืม
โอ้ติดตามตลอดฟัง เออถ้าใครไม่ได้ยินเสียงนี้ก็โอ้เชย
อืม
<laughs> เชย
เชยมากอืม
เชยนั่นน่ะเพราะเขาจะลงในโทรทัศน์ในวิทยุมีหมดนะ
ใช่ค่ะแต่ก่อน
ครับ แกจะแต่งตัวเหมือนคนภูเขา
อืม
ขนาดเหมือนคนอีสานเนี่ยเนี่ย
เหมือนเหมือนที่ภาพมีไหมอาจารย์ที่ที่แต่ง
ครับก็นั่นนะ
ส่วนมากมีแต่ภาพใหม่ๆข้างบนมีไหม
เออนี่นี่นี่
อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ครับนี่เนี่ยภาพนี้
อ๋อนี่นี่ข้างในเลยใช่ไหม
ครับในภาพนี้แหละไม่มีครับ
อ๋อข้างหน้าเลยอืม
ครับภาพนู้นไม่ไม่ใช่ในภาพนี้นะครับเหมือนอย่างนี้นะครับ
อ๋อเหมือนภาพนี้อ๋อ
ครับครับในโบราณภาพอ่าอีสานเราเนี่ยหมดอย่างนี้นะ
อืม เป็นภาพอีสานอ๋อ
ครับในแบบนี้ใช่ครับ ครับ
เคยเห็นตัวท่านจริงๆไหมตอนนั้นเคย
ยังยังครับยังยังไม่เห็นตัวครับ
เออ อ๋อเคยแต่เห็นตามทีวีโทรทัศน์
ครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นในทีวีเนี่ยนะช่วงนั้นก็กำลังดังมากอะโอ้โหคนติดตามเยอะตอนนั้นน่ะแถวบ้านก็เปิดไม่เปิดเพลงนี้อยู่ไม่ได้ต้องเปิดเวลามีการเล่นก็เปิดเพลงนี้ที่วัดนะครับ
ค่ะดัง
ครับ
ดังมาก
ดังดังดัง
อื
ดังมาก
ม อ่ะก็สรุปเลขจานอะไรนะเมื่อกี้นี้จับได้
อ่า
ครั้งแรก
สองสองหนึ่ง สามตัวสองสองหนึ่ง
จับได้สองสองสองครั้งเนาะสองหนึ่ง
ครับ ครับสองหนึ่ง
แล้วก็หกสี่
ครับ
เป็นเลขที่สวยไหมอาจารย์ชอบไหม
ครับสวยครับสวยอยู่ในนั่นเลยครับอยู่ในสูตรคำนวณเลย
อ๋อในสูตรคำนวณแล้วค่อยดูในในคลิปไปแล้วกันเนาะ
สูตรคำนวณ ครับเดี๋ยว อ่าเรารอดู
อาจารย์มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับนะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามขุมทรัพย์พญานาคและก็เอมนีเนาะแล้วก็
เอ็นดี้
เอ็น ดี Channel
อ่าเอ็น ดี Channel เออทุกนั่นแหละก็ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆครับก็มีแนวทางที่ดีๆที่ทำมาลงให้ทุกท่านได้
ครับ
ไปชมกัน ไปเห็นกันตรงไหนดีก็เอามาลงถ้าจะผิดจะถูกเราก็อีกอย่างหนึ่งครับก็ค่อยอ่าติดตามไปเรื่อยๆครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้า ในในในโลกนี้นะขอให้ถูกกันทุกๆคนนะครับนั่น
ค่ะ
ก็เอาไปพิจารณานะเลขที่ได้ตะกี้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุขอบคุณอาจารย์สมจิตมากนะครับผม
สาธุขอบคุณค่ะ
ขับเลขอาจารย์สมจิตนะครับก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขอาจารย์สมจิตท่านจับ ปิงปองนะครับเอาคันห้าคันห้านี้เป็นดอกลำดวนนะครับคุณผู้ชมเนี่ย นะเป็นดอกลำดวนนะครับเอ้ยดอกลำดวนนะครับ จับก็ได้สองสองหนึ่งนะครับสองสองหนึ่งแล้วก็ จับอีกต่อมาก็หกสี่นะครับหกสี่เด้อนะครับเอส อ่าคุณผู้ชมนะครับช่วยบันทึกไว้ด้วยนะครับใครมีปากกาก็จดไว้ก่อนนะครับเนาะ จดไว้ก่อนแอดไม่ได้ลงเป็นตัวเลขเนาะครับไม่ได้เอาปากกามาเขียนเลยนะครับเนาะ สาธุสาธุอ่ะลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมครับ